อนนี้พี่หลสวยมากเลยแม่ก็ใส่ที่เข้ามาดูการสัการขอพาร์ตนนี้คือน่าสนใจพี่หลิงแต่เราพูดในอินเตอร์เน็ตเป็นคนแรกเลยอะไรแหมโอเคเข้ามาสายตาอะคตอนนี้ค่อนข้างแบบข่าวออกมาแล้วค่ออกมาพูฟังรายการไปแล้วกันเรื่องห้ท่านินใจที่หลิงเป็นไงบ้างคะก็ ก็ดีนะคะก็ต้องมันก็ต้องเนี่ยก็อย่างที่เห็นหนะว่าทํางานทุกวันก็ก็เขาเรียกว่าอะไรทางานทุกวัน<ไ>ก็พยายามตั้งสติแล้วก็ทําทุกอย่างให้ดีในทุกๆวันแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนม,มันมีอะไรมาขวนใจเราระหว่ววางนี้นนนท่เพราะผู้หยิงทำโปรเจกต์เยอะมากช่วงนี้ จริงๆกวนใจหนิงเหรอคะมันก็คงเป็นความรู้สึกของหนิงเองแหละแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าว่าว่าต้องเจอค่ะเหมือนความชัดเจนล่าสุดมันเกิดขึ้นเพราะว่าพี่จินไปออกรายการกับพี่เอกขนาดี่ข่าวมาถึงไปออกมาค่อนข้างชัดเจนว่ามีปัญหาหย่ากันแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีค่ะก็คือตอนนี้ไม่เป็นข้อตกลงว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กันคิอว่ายังไงเลยคับ ก็จริงๆตามที่หนูสัมภาษณ์ไปอะนะคะว่าหนูขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่าหนูว่าน่าจะมันก็คือเออเป็นข้อตกลงกันนั่นแหละเรียกได้ว่ากร,กระดาษแผ่นหนึง่งแลกกับกระดาษอีกแผ่นหนึง่งเพื่อให้ให้ให้จินเป็นเป็นอิสระ แล้วตอนที่พี่ชิไปพูดในรายการพี่เหมือพอเห็นแล้วมันรู้สึกย่งไรคมันเหมือนผิกข้อตกลงที่คุยกันไว้ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อะไรเนี้ยนะวันนั้นมันมันก็คือหลายหลล้านความรู้สึกที่มันที่มันอยู่ในใจอะเนาะจะปฏิเสธว่าไม่โกรธก็คงไม่ใช่มันมันมันเยอะแยะมากมายที่แบบ หลายๆคำถามจากคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงเราถามเข้ามาเยอะแยะมากมายมันก็มีหลายๆสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วก็อยากจะอธิบายอยากจะพูดไปแต่มันก็ไม่มีความจำเป็นมันมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่จะว่าแย่มันก็ มันก็คงเป็นแบบนั้นอย่างแบบอย่างนั้นว่าเออพี่จินเรพูดกมาทั้งทที่เอาเรามีการแบบประกกันแล้วไม่ได้คิดค่ะอ๋อเไม่ได้คิดค่ะแล้วก็ไปใครเป็นฝ่ายเริ่มเป็นคุยแล้วการอย่าไปก่อนนะคะที่หนิงค่ะก็อย่างที่หนิงบอกไปบอกไปอะนะค่ะว่าด้วยด้วยปัญหาทั้งหมดที่ทุกครั้งที่หนิงเจอพี่พี่หนิงก็จะ ขอเวลาทุกคนว่าหนิงยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดให้ใครหนิงขออนุญาตใช้เวลาในการเคลียร์หลังบ้านของหนิงก่อน<ม>แล้วก็หนิงก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่มันแต่มันก็ไม่ได้<ม>จนจนมันมันยื้อกันจนถึงที่สุดแล้วเมื่อมันไม่ได้ก็ก็ต้องปล่อยให้ก็ต้องปล่อย นั่นแ,แหละคะ่ะแสดงว่าทางฝั่งจีิมเป็นคนขอพี่หนิงว่าให้ไปเชิญไปยาด้วยกันเนอยา่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะจุดตัดสินใจพี่หนิงตอนนั้นพกอพูดแบบนี้เราตอนนั้นทำไมเราถึงพร้อมไปหรือว่ามันมันสิ้นสุดแล้วจริงๆเราถึงตัดสินใจไปยาณวันนั้นหนิงคิดแค่ว่าในมุมของของคนที่เป็นแม่ การปล่อยให้ให้จินมีอิสระน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนิงแล้วก็ตัวลูกหนิงค่ะตอนนั้นพี่พอพี่พอพี่จินงเขาพูดว่าไปทำสิ่งนั้นอะไรเงี้พี่หนิงความรู้สึกตอนนั้นคือชาเลยไหมหรือว่าแบก็พร้อมอยู่แล้วเราคิดว่าจะถึงแบบนี้สักวันหนึงอะไรก็อย่างที่บอกพยายามยื้อแต่ว่า ยื้อเราถ้าไม่สําเร็จก็ <gy> ก็ต้องก็ต้องปล่อยค่ะสิ่งที่กังวลของพี่หนิงเป็นเรื่องเรื่องลูกเป็นหลักเนีาา่ยค่ะพอมันเกิดมาเป็นอย่างเนี้ยในขณะที่น้องสามารถเสกข่าวอะไรได้เน,นี่นนนค่ะพี่หนิงตอนนี้เราเครียดกังวลแค่ไหนคะพี่หน่งกับประเด็นนี้ก็ค่อนข้างประมาณนึงค่ะแต่ว่าเ,เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์หลายๆอย่างว่าพอเวลามันมีปัญหา หลายๆอย่างเกิดขึ้นเราก็จะพยายามสอนลูกเราว่าทุกๆปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วเราก็พยายามทําปัญหาตรงเนี้ยที่มันดูเป็นปัญหาใหญ่มากให้มันกลายเป็นเรื่องเล็กๆแล้วก็ถ้าเราทําปัญหาให้มันเป็นเรื่องเล็กๆ เราสร้างความสุขในทุกๆวันให้ลูกเราและให้มองว่าทุกๆปัญหาที่ผ่านเข้ามามันเป็นเรื่องเล็กแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะทุกๆคนก็เจอเหมือนกันเราอะโชคดีที่เราเจอหลายๆปัญหาก่อนคนอื่นแปลว่าโตขึ้นไปเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าคนอื่น ก็จะสอนร้องแบบนี้ตัวของพ่อตกลงเหรอคะพี่หยิงไม่เคยพูดมาก่อนเลยว่าถี่งรับพ่อตกลงระหว่างพี่หยิงกับพี่จริงอะไรเงี้ยที่จะต้องเซนร่วมกันเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างพี่สามารถบอกได้ไหม,อม,ไมเมอมอ,เอจริงๆในส่วนตรงนั้นนะคะขออนุญาตว่าให้ให้มันเป็นเรื่องภายในแล้วกันนะคะว่าว่ามันคืออะไรแต่ก็อย่างที่หนิงบอกว่า ก็ย้ำคำเดิมอากที่อาจจะบอกว่าก็คือกระดาษใบหนึ่งหนิงก็มอบให้แลกกับกระดาษอีกใบหนึ่งที่เป็นข้อเสนอของทางจินเองก็ขอว่าให้ทำตามกระดาษใบนั้นที่เป็นข้อเสนอของทางจินเองที่หนิงพูดแล้วว่าตัวหนิงเอง ไม่เคยเรียกร้องอะไรอืมบอกอกไรไหมคะข้อตกลงอะไรอ๋อในเรื่องของข้อตกลงอะค่ะนิงขออนุญาตจริงๆว่าว่าว่าขอให้มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องภายในครอบครัวนิงเนอะเอาจริงๆวันเนี้ยพี่ๆถามหนิงทุกคนมีคําถามนิงเชื่อว่าคนที่ดูก็มีคําถามหนิงก็อยากจะบอกทุกคนให้หมดไปแต่ สิ่งที่หนิงไม่พูดหนิงถือว่านี่คือสิ่งที่หนิงทำดีที่สุดแล้ว mm hmm. เพราะอย่างที่หนิงบอกค่ะว่าข้อตกลงนั้นมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนิลินไม่มีอะไรสำหรับหนิงเลยนะวันนี้ mm hmm. เรียกร้องทุกอย่างก็เพื่อแค่ลูกเท่านั้นและยอมที่จะเซ็นกระดาษใบนั้นให้ mm hmm. ก็เพื่อให้ลูกได้ใช้ชีวิตที่มีความสุข แล้วตัวหนิงเองก็จะได้ให้ตัวหนิงเองได้ใช้ชีวิตที่ move อนป่อไปให้มีความสุขหนิงมีความสุขลูกหนิงก็จะมีความสุขาก <N> นั้นคหนิงเองยอมรับไรนได้กาที่เราไม่บางครั้งการที่เรายอมรับอะไรไม่ได้แต่ถ้าถ้าเรายอมเพื่อให้มันจบหนิงว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ ที่มันก็จะได้รีบๆจบไม่คาราคาซังแล้วหนิงก็จะได้เดินหน้าต่อไปซึ่งจริงๆมันจบไปแล้วไงพี่พี่นึกออกใช่ป่ะมันจบไปหลายเดือนแล้วหนิงพยายามคอนโทรลสื่อคอนโทรลทุกอย่างให้มันแบบจบไปสวยๆแล้วหนิงไม่คิดว่าเรื่องมันจะมันจะกลับมาผุดอีกจากการที่ไม่ทำตามข้อตกลงแค่นั้นเอง ซึ่งหนิงก็อึดอัดใจมากๆจริงๆพี่ๆที่ผ่านมาหนิงก็แบบขอบคุณทุกๆคนขอบคุณจริงๆที่วังวันงานอีเวนท์ทุกคนก็ไปตั้งกล้องรอแล้วหนิงก็หนีล่าสุดเนอะแล้วทุกคนก็ไม่ได้ข่าวโทรมาหนิงก็ไม่รับแต่หนิงก็จะพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังทุกคนก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจว่าที่วันนี้ทุกคนมาที่นี่เพราะข่าวมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วหนิงก็จําเป็นที่จะต้องต่อที่หนิงต่งอมาตัวเปล่าได้เน,นี่ยอันนั้นมันก็เป็นพวกข้อตกลงต่างๆพวกนี้ค่ะเมื่อมันเป็นข้อตกลงในการจดทะเบียนยามันก็เป็นข้อตกลงตามกฎหมายแล้วค่ะที่หนิงเรียว่าการยากือหนิงออกมาตัวเปล่าได้ไหคะ พราะที่หนิงให้สภา์กันรายการที่าี่นก่งตัดอะเรที่พี่หนิงบอกว่าขอเวลาพี่หนิงได้ซื้อบ้านก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแต่พ่ก็เลยที่หนิงกับออกมาตัวเปล่าบางทีก็แบบข้อสัญญาก็จะมีแค่ลูกเข้าที่ฟังก็อย่างที่หนิงบอกข่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างทาให้ดีที่สุดสําหรับลูกตัวหนิงเองวันนี้นี่ไงหนิงก็เดินหน้าทํางานทําธุรกิจพยายามสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง พยายามทําทุกอย่างที่เราทําได้ชีวิตคนเราอ่ะมันมันมีขึ้นก็มีลงเดี๋ยวมันก็ดีเองอย่างตอนนี้มันไม่เป็นตามข้อตกลงกันที่ให้กันไว้คับพี่พี่หนกงจะทต่อไปหลังจากนี้พี่ยังคิดไม่ออกเลยค่ะจะจมีการเตรียมฟ้องที่อย่างจรจริงกับยังยังยังนึกไม่ออกเลยค่ะยังไม่ได้คิดอะไรไปถึงตรงนั้นค่ะอย่างท่บ้านคือพี่หนิง อีกน,นานไหมคะกว่าจะแบบมูฟออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคะนิ่หรือว่าต้องรอ,อเงินก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันคงเป็นแผนในอนาคตค่ะแต่ว่าอันเนี้ยโดยรายละเอียดอะหนิ่งเอาเป็นว่าหนิ่งขออนุญาตว่าว่าไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเนาะเพราะว่าโดยโดยการลงรายละเอียดะ่ะหนิ่งรับปากอะไรเอาไว้แล้วคนอย่างหนิ่งอะเวลาถ้าหนิ่งพูดว่าหนิงจะทําหนิ่งก็จะทําแล้วอะไรถ้าสมมติหนิ่งทําไม่ได้ หนิงจะไม่พูดออกมาจากปากหนิงเลยฉะนั้นหนิงอยากจะตอบพี่ๆทุกคนนะคะอยากจะตอบมามา่อยากตอบพี่ทุกคนแบบมันให้มันเคลียร์ไปเลยแต่มันคือสิ่งที่หนิงรับปากไปแล้วมันไม่ได้หมายความว่าอีกคนนึงไม่ทําตามข้อตกลงแล้วหนิงก็จะไม่ทําตามข้อตกลงไปด้วยท่านมันเป็นแบบนั้นเรื่องราวมันก็จะบานปลายแล้วมันก็จะไม่จบค่ะแล้วหลังจากที่พี่จินตอบ ไม่ได้คุยคะย่ะย,ย,ย้อน,นกลับบ้านเดียวกันไหมพี่อยู่ค่ะยอ้อนกลับไปเมื่อตอนเขาไปถ่ายพี่หนิ่ก็ไม่รู้หรอครับว่าเขาไปถ่ายทราบค่ะแต,แต่ไม่รู้คอนเทนต์ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าเนื้อหาจริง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 โดยตัวหนิงเองหนิงก็พอพอจะทราบบ้างคร่าวๆเพราะว่าจริงๆเทปนี้เป็นจริงๆแล้วเนี่ยติดต่อหนิงแล้วแล้วอย่างที่หนิงบอกอะค่ะว่าอะไรถ้ามันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย ทุกคนจะรู้ดีว่าหนิงจะไม่รับเลยขนาดนี้หนิงไม่รับอะไรเลยหนิงแทบจะไม่สัมภาษณ์เลยหนิงแทบจะหนีใช้คำว่าหนีด้วยความเกรงใจทุกๆคนมากๆหนิงยังโดนด่าเลยว่าหนิงพูดมากพูดเยอะท,ทั้งที่นี่มันน้อยที่สุดแล้วอะค่ะตอน้านี้ก่อนที่จะพี่เขาจะถ่ายรายการที่มิตรแพจะมั่นใจในตัวพี่จิงเองว่าเขาแน่จะไม่พูดอะไร ใ,บบใช่ค่ะได้คุยค่ะได้คุยค่ะพ,พี่พี่ธัญญ,ญา,าขอสารเพราะว่าพี่หนิหนงแบบความร,รู้สึกไม่ดีกับประเด็<อ>นคดีทั้งนี้อะไเงี้ยค่ะรายการพี่ธัญญาทราบค่ะว่า,ว,าว่าหนิงรู้สึกรู้สึกรู้สึกตกใจเรารู้สึกไม่ดีมันอาจจะมองเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันไม่ได้เล็กเนี่ยค่ะเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องออกมาคือเรื่องมันจบไปแล้ว จบสวยๆไปแล้วมไม่มีใครไปรสนใจหนิงเรื่องนี้แล้วหนิงเดินหน้าทํางานแล้วแต่พอมันออกมาปุ๊บมันก็กลับเข้ามาอยู่ในวังวนเดิมๆอีกแสดงว่าพี่หนิงก็มุ่งมันไประดับหนึ่งแนละ้วแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาทําให้เรารู้สึกเสียใจอีกรอบหนึ่งกันค่ะตอนนี้พี่หนิงมีอะไรกังวลเรื่องอะไรกังอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ พี่หนิงให้เวลากับความเสียใจครั้งนี้อีกนานไหมครับที่เราจะไปข้างหน้าต่อหรือว่าเราจะกลับมาเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเข้มแข็งแล้วก็เดินไปได้สวยงามเหมือนเดิมเลยหนิงต้องหนิงต้องเข้มแข็งค่ะเพราะว่าชีวิตหนิงมันไม่ได้มีแค่ตัวหนิงเองแค่คนเดียววันนี้หนิงมีหนิงมีลูกหนิงมีน้องนิลินหนิงมีคุณแม่ที่หนิงต้องดูแลยอยู่ หนิงยังมีลูกๆหนิงเองในวงการบันเทิงที่วันนี้วงการบันเทิงเองก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนยังไม่มีความมั่นคงหนิงยังมีทีมงานของหนิงอีกลูกน้องหนิงอีกที่แต่ละคนก็ยังต้องทํามาหากินหนิงยังมีบริษัทอีกกี่บริษัทที่นิงต้องดูแลคนอีกหลายๆคนดัง,ดง,ดงนั้นหนิงต้องเข้มแข็งค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วก็ ส่งกาลังใจดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนที่เผชิญปัญหาหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวพวกนี้ก็เช้าแล้วค่ะคร้งนี้เป็นการพูดคงสดทาย้วแี่แหนึ่งยกหน,งหนิงหวังว่าจะไม่มีอะไรออกมาให้หนิงต้องต้องพูดอะไรอีกมันจะไม่มีอะไรอีกเลยที่เราต้องมานั่งพูดกันอีกเราทุกคนก็จะต่างคนต่างที่จะมู v อ on แล้วก็มีความสุขค่ะ เราแค่รักษาสัญญาแล้วทาตามข้อตกลงนั้นแทีันอนมันบรากาศมันดึกอับแม่ไม้ไมนขอแล้วกันเนาะขอแล้วี้งดีกับที่ยังค้างมาอยู่ในพาตรงนั้นอันนั้นมันเป็นส่วนของกฎหมายนะคะก็หนิงก็หวังว่า หนิงจะได้รับความยุติธรรมตามสมควรที่ที่หนิงควรจะได้รับหนิงไม่ได้ทําอะไรผิดเลยค่ะแต่วันนี้ชีวิตหนิงพังมากเลยค่ะที่หนิงแล้วอากะน,นะเกิดมีอะไรก็มัีเราจะไม่เลือกที่จะหนีเราจะไมะไม่หนีแล้วค่ะพร้อมเผชิญพร้อมเผชิญแบบที่แบบของหนิงในวันเนี้ย แบบของหนิงในวันนี้ช้าชาค่อยๆไม่ตรงรีแ้าพี่เจนี่อาตเงต้องเพ่นแงาด้ดูสีหน้าแววตารนี้ก็ยังมีความลยหลายอย่างก็ยังบว่าต้องแบบเฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวหนิงไปทำงานหนิได้อยู่ค่ะก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งเช้าแล้วค่ะพอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราปวด เหนื่อยได้ค่ะคนเราทุกคนโกรธได้เหนื่อยได้แต่ว่าบนทั้งหมดทั้งมวลเวลาโกรธเวลาเหนื่อยก็พยายามช้าช้าเพราะว่าถ้าถ้ามันโกรธแล้วมันเหนื่อยแล้วมันมันมันจัดการทุกอย่างตอนที่เราโกรธแล้วเล่าเหนื่อยเลยอะ่ะมันก็จะเป็นเคมีทำลายล้างเคมีเคมีการต่อสู้ แต่วันนี้หนิงไม่มีความจําเป็นต้องต่อสู้อะไรอีกแล้วสิ่งที่หนิงต้องต่อสู้เรื่องเดียวก็คือทําทุกอย่างให้ดีที่สุดสําหรับลูกหนิงนั่นคือหัวใจของหนิงคือทุกสิ่งทุกอย่างของหนิง,น,ง,น,ง,งน้องกอดทุกวันน้องน่ารักมากน้องพยายามเป็นเด็กที่ดีก็ฝากว่าถ้าใครเจอน้องก็ก็ชื่นชมน้องหน่อยเนอะให้กําลังใจน้องหน่อยเพราะน้อง นาทีนี้น้องก็คงต้องการกําลังใจว่าเอ้ยเขาเป็นเด็กดีนะทุกคนเห็นเขาเป็นเด็กดีนะเมื่อเขาเป็นเด็กดีแล้วเด็กดีก็ควรได้รับคาชมพี่หนิงภูมิใจกับน้องนี้รินขนาดไหนคะในสถานการณ์แบบนี้อะไรโคตรโชคดีเลยไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้บนความโชคลายเนี่ยสิ่งที่โชคดีที่สุดคือลูกแบบดีที่สุดแล้วก็แบบภาวนาขอพรว่าให้เขาเป็นเด็กที่ดีแบบนี้แล้วก็ ประสบความสำเร็จแล้วก็แข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันขอบคคุณมากนะะ